ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของเหรียญมีมด้วยกัน ก็จะมีอยู่สัก สองสาม ข่าวหลักๆนะครับ ดังนั้นข่าวแรกเราประเดิมด้วยกันก่อนก่อนที่จะเข้าข่าวแรกฝากกระดาน Bitget นะครับ ท่านใดอยากจะฝากเหรียญมีมอย่าง Bad Idea เอ ไอ เหรียญตัวอื่นๆนะครับ Baby Doge อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเข้าใช้บริการของ Bitget ได้นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิป บางตัวก็ให้ดอกเบี้ยประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ต้องดูตามตัวนะครับ แล้วก็กระดาน Bitazza นะครับ เป็นกระดานที่ การอนุมัติ พี ทู พี เนี่ยนะครับ ผ่านได้ง่ายที่สุดนะครับ ก็ถือว่า สมัครเอาไว้เป็นหนึ่งทางเลือกละกันเผื่อว่า กระดาน Binance กระดาน Bitkub อะไรอย่างเงี้ยมันช้าหน่อยนะครับ มันไม่ผ่านอะไรอย่างงี้ก็สามารถเข้าไปสมัครกระดาน Bitazza ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งทางเลือกละกันนะครับ โอเค เราพูดถึงเรื่องของ GameStop นะครับ ก็เป็นการโพสต์จากคุณ Rolling Kitty หรือชื่อจริงของเขาคือ Kate Gill นะครับ ก็โพสต์ทั้ง Reddit ทั้ง YouTube ทั้งอะไรพวกนี้นะครับ ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียหลักๆที่เขาถนัด นะครับ เขาก็ใช้ชื่อ นะครับ Rolling Kitty อยู่แล้วนะครับ แล้วเขาใช้ชื่อว่า Deep Fucking Value นะครับ อันนี้เป็นชื่อบัญชีของเขานะครับ แต่สมญานามของเขาคือ อ่า คิด อ่า Rolling Kitty นะครับ ช่วงนี้นะครับ เนื่องจากมูลค่าเนี่ยของ GameStop เนี่ยอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ อ่า ยี่สิบ ดอลลาร์ นะครับ แล้วเขาถือหุ้นประมาณ ห้า ล้านหุ้น นะครับ แล้วก็ GameStop ก่อนหน้านี้มีมูลค่าประมาณ แปดสิบสอง ดอลลาร์นะครับ แปดสิบสอง ล้านดอลลาร์ก็ลงไปสักนิดหน่อยนะ นะครับ แล้วก็ การโพสต์เนี่ยอยู่ภายใต้ Reddit Super Strong นะครับ ภายใต้บัญชี Deep Fucking Value ของเขาก็อัปเดตนะครับ กิวก็ยังแสดงให้เห็น ว่าเงินสดคงยังลดลงอีกด้วยนะครับ ตัวเลขดังกล่าวก็ลดลงประมาณ หกจุดสาม ล้านดอลลาร์นะครับ จาก ยี่สิบเก้า ล้านดอลลาร์เมื่อต้นสัปดาห์นะครับ และเมื่อก่อนนี้ นะครับ ก็ไม่เปลี่ยนแปลง ฉะนั้นการถือกอง GameStop ของกิลเนี่ยมีมูลค่า สองร้อยหกสิบสอง ล้านดอลลาร์จากหุ้น เก้า ล้านหุ้นนะครับ ตามโพสต์ล่าสุดนะ การถือครองเขาก็มีมูลค่า ห้าร้อยแปดสิบหก ล้านดอลลาร์ ลดลง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในหุ้น นะครับของ GameStop นะครับ ถึงแม้มีการเพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในวันพฤหัสบดีเป็น ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งสอง ดอลลาร์นะครับ อันนี้ก็เป็นราคาหุ้นเนาะ นะครับจากนั้น GameStop ก็ลดลงโดยลดลงประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณ ยี่สิบแปดจุดแปดสี่ ดอลลาร์นะครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้คิดกิลเนี่ยก็ ลดการถือครองจาก GameStop ไปพอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็ทำให้เห็นว่า อ่า ตลาดหุ้นตลาดตอนนี้ หุ้นกับคริปโตมันยังไม่ได้ไปขนาดนั้นนะครับ เขาก็เลยทำการ รินขายมาบ้างนะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องของ Doge นะครับ เขาบอกตอน Doge นะมันมีมูลค่าการตลาดประมาณ สองหมื่น ล้านดอลลาร์ นะครับ ปริมาณการซื้อขาย เจ็ดร้อยสิบห้า ล้านดอลลาร์ และราคาเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปริมาณการซื้อขาย เอ้ย ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่สองเก้าเจ็ด ดอลลาร์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ฉะนั้นปริมาณการซื้อขายลดลง ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ และ สี่สิบสามจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับของ Doge ก็ เขาก็วิเคราะห์เป็นขาขึ้นเชิงสวิงนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะราคาลงต่อ นะครับ ฉะนั้น การซื้อขายค่าเฉลี่ยเนี่ยเคลื่อนที่เนี่ยอย่างง่ายเนี่ยประมาณ ร้อย วันนะครับ เอส เอ็ม เอ ก็วิเคราะห์การเคลื่อนที่ในกราฟ สี่ ชั่วโมง แสดงให้เห็นว่า Doge เนี่ยกำลังพยายามแกว่งขึ้น นะครับ โดยการปล่อยแท่งเทียนขาขึ้น อันนี้เขาก็ดูจาก ตัวบ่งชี้ของ Oscillator Trend นะครับ Composite นะครับ ราย สี่ ชั่วโมง ได้ข้ามเหนือเส้น เอส เอ็ม เอ และกำลังเคลื่อนที่ไปอย่างเส้นสูงนะครับ ก็มีการสนับสนุนว่า Doge เนี่ยอาจมีการเพิ่มขึ้นในกราฟวันนะครับ และพยายามเคลื่อนไหวแบบกระทิงนะครับ ฉะนั้นตอนนี้เรื่องของ เอส เอ็ม เอ หนึ่งวันเนี่ยก็มีการซื้อขายที่ค่อนข้างต่ำนะครับ บ่งชี้ว่า Doge เนี่ยอาจขยับสูงขึ้นณจุดหนึ่งแล้วก็เริ่มมีการเทขายนะครับ เนื่องจากว่ามันปรับราคาขึ้นเนี่ยตามราคาของ บี ที ซี เลย นะ ก็ เอามาดูแล้วกันนะครับ ก็ราคาเนี่ยเขาบอกว่าประมาณอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เก้าหนึ่งหนึ่ง ใช่ไหมนะครับ เขาบอกว่า แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหกสี่เก้า นะครับ หากทะลุระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ได้ ดอลลาร์ได้นะครับ ก็อาจจะขึ้นไปถึง หนึ่งพันหกร้อย เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดมีการลดอีกก็จะลงมาที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้า พันสามร้อย อ่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด นะครับ ก็หากไม่ทะลุที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ได้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ได้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดแนวรับแบบต่ำเลยก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ศูนย์ นะครับ ในกรณีที่ทะลุต่ำกว่าระดับที่ ศูนย์จุดสามหนึ่งห้าแปด นะครับ ก็ลองดูด้วยกันนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ผมว่า อ่า บิตคอยน์มีย่อ ดอทน่าจะมีย่อลงมาอีกนะครับ อาจจะลงมาประมาณสัก พันสองร้อย อีกรอบนึง นะครับ อันนี้ เป็นข่าวของ อ่าตัวของ Bone นะครับ ก็ได้เข้า Exchange ของกระดานอินโดนีเซีย นะครับ ชื่อ Triv Exchange หรือ ที อาร์ ไอ วี นะครับ ก็ สามารถฝากถอน Bone ได้ในเครือข่ายของ Ethereum นะครับ ก็จะเปิด การฝากถอนของ Bone ด้วย นะครับ แต่โทเค็นก็ได้เริ่มการซื้อขายในการแลกเปลี่ยนนะครับ นอกจากนี้ Triv ก็ยังไม่ได้เปิดเผยว่าการซื้อขายจะเริ่มเป็นอย่างทางการนะครับ แต่ได้เริ่มมีการรองรับโทเค็นของ Bone แล้ว แล้วก็อีก สอง รายการคือ Bitget Wallet Token หรือ บี ดับเบิลยู บี นะครับ แล้วก็ Bitget Token หรือ บี จี บี นะครับ ฉะนั้น รายละเอียดเนี่ยประมาณนี้นะครับ ข่าวสุดท้ายก็เป็นข่าวของ British Red Cross นะครับ หรือสภากาชาดของอังกฤษเนี่ยยอมรับ Bitcoin Shiba แล้วก็ เอ็กซ์ อาร์ พี เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็อันนี้ เปิดรับตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤษภาคมนะครับ แล้วก็โพสต์บน X เรียบร้อยนะครับ ฉะนั้น การช่วยเหลือของสภากาชาดเนี่ยก็ จะเอาไปบริจาคนั่นแหละนะครับ แต่เขาก็เรียก raise fund หรือขอการบริจาคเนี่ย จาก ชิบะนะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ แล้วก็ Bitcoin นะครับ เนาะก็ทำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รับการบริจาคเป็นที่เรียบร้อย ก็ลองดูกันต่อไปว่าข่าวจะออกมาเป็นยังไง โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ใครสนใจสำหรับเหรียญต้นน้ำนะ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ เหรียญต้นน้ำนะครับ เรียนก่อนรวยก่อน นะครับ ก็มีทั้งออฟไลน์ออนไลน์แล้วก็วิดีโอคลิปนะ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่าตัวของ ตัวของชิบะตัวของดอทนะ มันก็จะ go to the moon นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้สำหรับกลุ่มดอทชิบะแล้วก็ Mission New Moon VIP สำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า ชิบะและดอทนะครับจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน